สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพามาทำผัดเปรี้ยวหวาน ในแบบของยาย มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีสับปะรด มีพริกหยวก มีมะเขือเทศ มีแตงกวา มีหอมใหญ่ แล้วก็มีหมู แล้วก็เครื่องเครื่องปรุงเหมือนเดิม น้ำปลา น้ำตาล ชูรส อันนี้หมูนี่ ยายหมัก หมักก็มีซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรสนิดนึง แค่นั้นเอง หมักพอให้มันนุ่มๆ เวลาเลือกหมูนะ ให้ให้เลือกแบบ เนี่ย มีมันแทรก อย่างเงี้ยจะนิ่มเนี่ย มีมันแทรกเป็นเส้นๆ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมทุกคน อย่างเงี้ยนิ่มมาก หมูนิ่มมาก อ่ะ มาดูวิธีการปรุงของยายกันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใส่หมูลงไป อันนี้น้ำมันยังไม่ร้อนเลย ยายใจร้อนใส่หมูไปก่อนนะ แต่ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน ใส่หมูลงไป พอหมูได้ขนาดนี้แล้วนะ ถ้าภาษาของยายคือ พอหมูตึงๆ มันสุกสุกพอตึงๆ อ่า แล้วมะเขือเทศนะ ยายก็จะเอาชิ้นเล็กลงไปก่อน เอาชิ้นเล็กลงไป เพราะว่ายายไม่ไม่ใส่ซอส เอาชิ้นเล็กลงไปแล้วก็เอาสับปะรดลงไป บางส่วนก่อน ผัดผัดสับปะรดกับมะเขือเทศให้มันชูกลิ่นลงมาก่อน เพราะว่าเพราะว่ายายยายไม่ใส่ซอสมะเขือเทศไง ยายใช้มะเขือเทศลงไป ผัดก่อน เดี๋ยวรอให้มะเขือเทศเทศชิ้นเล็กสุก แล้วเรามีชิ้นใหญ่อีก น้ำมะเขือเทศก็จะมันก็จะออกแล้วนะ ออกแดงๆหอมแล้ว หอมมะเขือเทศ ตอนนี้ยายก็จะใส่ ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลย หอมใหญ่ แตงกวา แตงกวาและเดี๋ยวเดี๋ยวพริกอันเนี้ย พริกแดงๆนี่ยายจะยายจะใส่สุดท้าย มะเขือเทศ พริกหยวก สับปะรดใส่ไปเลย อันนี้เป็นพริกจินดาแดงนะ ยายไว้ใส่ทีหลัง เพื่อให้มันออกรสเผ็ดนิดๆ ผัดเราจะได้เวลากินจะได้ไม่เลี่ยน ยายก็จะปรุง ซอส ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำปลาขวดเก่าหมดแล้วเดี๋ยวเปิดขวดใหม่ เกลือนิดนึง นิดหน่อย นิดหน่อย แล้วก็น้ำตาล ชูรส เดี๋ยวน้ำจะออกจากผัก โอ้ยกลิ่นหอม สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวรอให้ผักสุกอีกแป๊บหนึ่ง เอาจริงๆนะเพื่อนๆ หวานเปรี้ยวเค็มนิดๆ หวานได้จาก หวานได้จากสับปะรดกับ มะเขือเทศ หวาน หวานก็ได้จากน้ำตาลกับ กับหอมใหญ่ แล้วก็เค็มนิดๆเนี่ยไหม เห็นไหมน้ำผักออกแล้วเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม ยายแป้งยายก็ไม่ใส่นะ ยายเอาอย่างนี้เลย อันนี้คือเสร็จแล้วของยาย อร่อยเวอร์อ่า ขั้นตอนสุดท้าย ยายก็ใส่พริกจินดาแดงลงไป ตัดเลี่ยน เวลาเรากินหวาน กิน กินเปรี้ยว กินหวาน กินเค็มแล้วมัน มันจะเลี่ยน ถ้าเป็นกับข้าว ยายก็เอาพริกเผ็ดๆ ตัดเลี่ยน โอ้เป็นไงคะ สีสัน น่ากินไหมเพื่อนๆ น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินไหมคะทุกคน เป็นไง มากินข้าวกับยาย ทุกคนทุกคน มากินข้าวกับยาย อืม เห็นไหมคะ น่ากินมาก ยายก็ปิดแก๊สแล้วนะคะ ยายปิดแก๊สแล้วค่ะ เห็นไหมน้ำผักออกมาขลุกขลิกกำลังน่ากินเลย นี่ตักลงไปจวดจวด นะ ผัดเขียวหวานยั่วยั่วจ้า มากินข้าวกับยายทุกคนแล้ว มากินข้าวกับยาย แค่นี้ก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ